แล้วข้างล่างก็จะเป็นล้อ
น้องออกัสนะครับ
สเก็ตที่แบบมีลายด้วย บิงขอดูลายของ
ผลงานน้องออกัส
โอ้ยของน้องบิงลายแมว
ตอนแรกก็ระบายสีการ์ตูนนะครับระบายไประบายมาครับ
อ๋อมันมีลายเนี้ย รถของ Hot Wheels ใช่ไหมครับ
สักพัก
ใช่
การ์ตูนก็จะระบายสีคนนะดูที่มืออันดับแรก
มาฉีดตูเป็นแบบเนี้ย
สีเขียวแล้วมันลงแรงนะ
ทำไม สีการ์ตูนเป็นยังไง
ไหนไหนลองปล่อยไหลได้ไหมปล่อยไหลนี่ปล่อยไหลก็ได้นะ
เป็นไงก็ไม่รู้
เล่นแบบปล่อยไหลได้
นะ
นี่เดี๋ยวพ่อปล่อยไหลตรง
สวยไหม
ไม่สวย
นี้
ไม่สวยเหรอ
อันนี้ไม่สวย
ใครทา
แล้วทีนี้ยังไม่หมดนะ
หมู
เพราะ
ทาไม่สวย
เล่นของที่กลายเป็นของ
ได้เนี่ย
แสดงว่าคนทาไม่มีฝีมือ
สเก็ตแบบนี้ จะมีของจริงมาได้ไงอะบิง
นี่หรอ
อยู่ไหนอะบิง
ใช่
สบาย
คิดออกยัง
แต่ไม่สวยโน่โน่
อันนี้สวยไหม
บ่อบอลทุกคนที่นี่มี
ไม่สวย
ไม่สวยเหรอ
บ่อบอลคล้ายๆชายหาดริมทะเลใช่ไหมครับ
ไม่สวยรู้ไหมสวยนะ
ระบายให้สวยเลยถ้างั้นอ่ะ
โอเคงั้นมาเอาอันนี้ของปลอมด้วย
ทา ระบายให้สวย
บัวด้วย
ของปลอม
ไม่ได้
ไปกันเลยครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วน้องบิงเจอบ่อบอล
อะไร พูดไป
ไม่มีสี
นี่ไงสีเยอะแยะนี่
มันเหมือนเราอยู่ริมทะเลเลยอะน้องบิงครับ มีกระดานโต้คลื่นด้วย
ลายสวย
นี่เหรอ อยู่ในนี้เหรอครับ
เลยสวย
อุ้ยน้องบิง โอ้ เจอแล้วรองเท้าสเก็ต
ตัวอะไรเนี่ย
เอ้า
ไม่ดู
บิง
ผี
มันไม่เห็นมีล้อเลย
<laughs>
อ๋อ อุ้ยล้อหมุนไหน